อ่ะทีนี้มาดูค่ะราศีต่อไปเลยค่ะอาจารย์ราศีพิจิก
ราศีพิจิกครับ
อ๋อเจ้าเรือนดาวอังคารค่ะในเดือนกรกฎาคมนี้เจ้าเรือนดาวอังคารสถิตอยู่ที่อริ
ฮะ
อ่าสถิตอยู่ที่ภพอริ
อยู่ที่อริสิบสองวัน
ไปจนถึงวันที่สิบสองเลยกรกฎาคมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเจ้าชะตาเองเป็นอริเนี่ยแปลว่าตัวเจ้าชะตานะคะจะทำอะไรอะไรเนี่ยมันค่อนข้างไม่ราบรื่นมีปัญหามีอุปสรรคมี
ครับ ปัญหาจากใครอาจารย์
อะไรให้ต้องแก้ไขน่าจะมาจากตัวเองด้วยค่ะเพราะว่าอังคารนะ
อ้าวเหรอ ไอตัวเองนี่มันตียากนะ
อ่ามาจากตัวเองมาจาก
เพราะว่าคนเราเนี่ยเวลาเตือนคนอื่นมันเตือนง่ายนะ
เตือนได้ใช
แต่พอ่เวลาเตือนตัวเองมันเตือนไม่ได้สักที
เตือนตัวเอง เตือนยาก
ก็ต้องก็ต้องขอกันขอเตือนกันอย่างนี้
ก็ต้อง เออ
สำหรับคนราศีพิจิกว่า คนราศีพิจิกเนี่ย สิบสองวันแรกของเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
ต้องเตือนตัวเองให้ดีอย่าให้ตัวเองไปกระทำความผิด
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันเตือนยากเป็นเกษตร
มันเตือนยากใช่มันเป็นเกษตรด้วยเชื่อมั่นเชื่อมั่นในตัวเองสุดๆใช่เชื่อมั่นในตัวเองสุดๆสิบสองวันแรกเนี่ย
โอ้ลัน สุดๆมั่นใจตัวเองสุดๆนะ นะแล้วมันจะทำให้เกิดโทษภัยนะฮะมันจะทำให้ สิ่งที่คิดที่หวังเนี่ยมันจะถูกฉุดรั้ง
ใช่
ถูกสิ่งถูกกีดขวางถูกนวงเหนียว
ใช
ซึ่ง่อันนี้อันนี้ต้องให้ระวังแต่พอหลังวันที่สิบสอง
หลังสิบสองไปแล้วเข้า
โอ้
สิบสามนี่จรเข้าภพปัตตนิเลยเอาสิบสองนี่
สิบสองสิบสองครับ ฮะ
หาจรเข้าภพปัตตนิแต่มันก็เป็นประอยู่
อ่าทั้งเป็นป่าทั้งเป็นราชา
อ่า มันก็เป็นประราชาด้วยประราชาโชคคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาทีมงานนี่ก็ให้คุณอยู่แต่ก็ไม่ให้คุณร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่มันจะดีเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชม
นะคะ อ่าฮะฮะฮะ
มันจะดีเรื่องที่ว่า เวลาดาวตัวเองมามองเรือนตัวเองเนี่ย
อืมอืมอืม
เขาบอกว่าเราจะเห็นจุดผิดของตัวเอง
จุดเออใช่ใช่มันเห็น
นะครับไอ้เมื่อตอนสิบสองวันแรกเนี่ยเตือนเท่าไหร่ก็เตือนไม่ฟัง
ดื้อรั้น
แต่พอเข้าวันที่สิบสองไปแล้วเนี่ย คราวนี้คนราศีพิจิกจะรู้ตัวเองแล้วครับ
อืมอืมอืม
เพราะจะได้พิจารณาตัวเอง
อืมอืม
นะก็ดังนั้นแคปชั่นก็บอกว่า เดือนกรกฎาคมของคนราศีพิจิกเนี่ยคือเดือนแห่งการมองตัวเอง
อ่าแคปชั่นสวยมากค่ะอาจารย์บอย
นะเดือนแห่งการมองตัวเอง
ค่ะ
นะครับคนเราเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าใจตัวเองได้เมื่อไหร่ ความสำเร็จก็จะมาเยือนได้เร็วเท่านั้น
ค่ะ ใช่
นะครับนี่คือช่วงเวลาทองของคุณเลยนะ
ค่ะ ค่ะ เป็นช่วงเวลาทองของคุณเลย
ที่จะได้ดูตัวเองแล้ว
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้เวลาคุณมองตัวเองคุณจะมองไม่พลาดด้วยอคติคุณจะน้อยลงเพราะมีดาวพฤหัสดาวครูเนี่ย
อืมอืม
มาอยู่ร่วม นะครับสติปัญญาก็จะดีความผ่องใสของสติปัญญาเหมือนดวงแก้ว
อืมอืม อืม
นะครับก็จะมองตัวเองได้ชัดเจนนะครับเป็นช่วงเวลากับการปรับตัวนะครับการการจะก้าวไปสู่เรื่องที่ดีๆเพราะเดี๋ยวต่อจากนั้นดาวก็จะเริ่มเดินดีแล้ว
ดาวก็จะเริ่มเดินดีแล้ว
ก็จะได้จะได้ใช้ชีวิตได้อย่าง ดีๆ
ดีๆอ่าราบรื่น
อ่านี่คือเรื่องตัวเองอ่าเรื่องตัวเอง
อ่าเรื่องของตัวเองนะคะ
ไปดูเรื่องเงินบ้างอาจารย์
มาดูเรื่องเงินค่ะเรื่องเงินเนี่ยเรื่องเงินของคนราศีพิจิกเนี่ยเป็นดาวพฤหัสนะ
ครับ
ดาวพฤหัสไปอยู่ที่พฤษภเนี่ยเป็นปัตตนิเนาะ
เป็นไงครับ
เงินเนี่ย คู่ครองเนี่ย
หาให้เหรอ
เล็งอยู่นะหาให้นะเล็งอยู่นะคู่ครองเล็งอยู่นะมีโอกาสนะ
อ๋อ ถ้าเป็นผู้ชายนี่นารีอุปถัมภ์
นารีอุปถัมภ์ใช่อยู่เรือนดาวศุกร์ด้วย
อ่า แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็
ผู้ถ้าเป็นผู้หญิง
สามีรวยช่วยเราได้
สามีรวยช่วยเราได้ <laughs> เออเออแคปชั่นสวยค่ะสามีรวยช่วยได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะถ้าเล่นหุ้นหรือว่าหรือว่าพวกมีทำงานร่วมกับ
<laughs> ฮะ
partner ต่างๆพวกนี้มีหุ้นส่วนมีอะไรร่วมงานกันไม่ว่าจะเป็น
ถ้ามีคนช่วยหาเงินให้อ่ะดี
เล็กน้อยก็คือดีได้เงินจากหุ้นส่วนได้เงินจากทีมงานได้เงินจากคู่ครอง
อ่า ครับ ครับ
ถือว่าดีนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้
ถือว่าดีนะ
ถือว่าดียาวด้วยนะเนี่ยเพราะพฤหัสมันดีเป็นปีอ่ะ
ดีดีดีเป็นปีอ่ะ แปลว่าอาจจะเจอเขาเรียกว่าถ้าเกิดจะบอกแบบนี้เขาอาจจะได้หุ้นส่วนดี
ใช่ได้หุ้นส่วนดี
ได้แฟนดีนะได้ทีมงานมาดีแล้วทีมงานหุ้นส่วนภรรยาคนรักทั้งหลายเนี่ยกลายเป็นคนช่วยหาเงิน
เออ ใช่ กลายเป็นคนช่วยหาเงินใช่เพราะมันเล็งรักอยู่ยังไงก็เล็งรักนี่คือยิงเป้าก็ตรงอ่ะ
อ่า นะครับ โดนนะนะ
อ่ะโดนนะคะก็ได้อ่ะเนาะ
ครับแล้วเรื่องงานเป็นไงครับอาจารย์
ฮ่าฮ่า เรื่องงานค่ะเอ
งานจะเป็นมรณะเนี่ย
อ งานเป็นมรณะเมื่องานเป็นมรณะอย่างที่บอกค่ะถ้างานเป็นมรณะนี่มันคาดหวังไม่ได้นะ
แก้เยอะ
แก้เยอะคาดหวังไม่ได้ได้ผลก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เออเขาเรียกว่าลุ่มลุ่มดอนดอนได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
พักร้อนดีกว่า
หวังห้าสิบได้ยี่สิบเงี้ยหวังร้อยได้
อ๋อ ได้ยี่สิบเหมือนกัน
ยี่สิบเหมือนกัน <laughs> เงินไม่เอ่อกรรมะงานไม่
<laughs> งานงานไม่ค่อยดี
งานไม่ค่อยดี
พักร้อนก่อน
พักร้อนก่อน
รอวันที่สิบหก
เอารอวันที่สิบหกนะคะรอวันที่สิบหกจะดี
นะ สิบหกนี่งานมีเสน่ห์เลยนะ
สิบหกงานมีเสน่ห์เลยห้าหนึ่งหก
อ่า ผลงานเป็นที่ประจักษ์ใครๆก็ชื่นชม
ผลงานเป็นที่ประจักษ์คู่สมพลด้วยนะคะนี่การเจรจาเกี่ยวเรื่องการงานดีได้คู่สมพลด้วยถือว่าดีเลยเนี่ยคู่เสน่ห์ล้ำลึกด้วยนะคะนี่อาจารย์ไม่ใช่เสน่ห์เฉยๆนะหนึ่งหกนี่เสน่ห์ล้ำลึกนะ
ฮะ อ่า มหาเสน่ห์
มหาเสน่ห์เรียกว่าใครเห็นก็ เรียกว่าถอนตัวไม่ขึ้นน่ะอ่ะ
งานนี่งานนี่งานเรื่องงานเรื่องงาน
งานเอองานงานก็คือผลงานน่ะเป็นที่ประจักษ์
ผลงานผลงานเป็นที่ประจักษ์ผลงานเป็นที่ชื่นชอบชื่นชม
ใช่
นะโดดเด่นเรื่องการงานที่สุด
โดดเด่นเรื่องการงานที่สุด
ดังนั้นช่วงสิบห้าวันแรกสิบหกวันแรกของเดือน
ค่ะ
กรกฎาคมเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ช่วงเวลาทำงานของคุณ
อืม
ทำไปทำไปพอพอประทังไป
พอให้ได้ทำ
พอให้ได้ทำอย่าให้เขาเขาไล่ออกก็แล้วกัน แต่พอวันที่สิบหกไปแล้วผลงานจะออกมาโดดเด่นมากนะสำหรับคนราศีพิจิก
<laughs> พอหลังสิบหกไปแล้ว เด็ดโดดเด่นมากโดดเด่นมากถูกใจเป็นที่ถูกตาต้องใจ
นะครับ อ่าไม่แน่นะปีนี้คุณอาจจะได้รางวัลก็ได้นะจากการทำงานนะฮะ
นี่ เอ้ยค่ะฟังอาจารย์บอยไว้นะคะ
นะอ่า
<laughs> อ่าค่ะอันนี้เรื่องการงานเนาะอาจารย์เนาะค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องของชาวราศี
การงานนะฮะ
พิจิกอ่า
พิจิก นะครบยังครับอาจารย์
ครบสี่
ครบสี่เรื่องแล้วงั้นก็ไปเรื่องต่อไปครับ
ครบสี่เรื่องแล้วอ่ะ ป้า
พระที่เป็นแก้วด้วยนะครับ นะครับเป็นพระแก้วพระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับเพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับเป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้วห้านิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้วห้านิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับสิบสองนิ้ว นะครับเป็นเนื้อ เนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ อ่าเป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน นะครับนี่ก็สิบสองนิ้วก็ทำไม่เยอะเลยนะครับรุ่นนี้ทำไม่เยอะ จากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับเป็นสองขอบนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากนะครับมีทั้ง สิบสองนิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็นเก้านิ้ว นะครับแล้วก็จะมีห้านิ้ว นะฮะองค์นี้องค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับสามสามเหลี่ยมสองหน้านะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็จะ ก็จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทอง ทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ